สวัสดีครับทุกคนวันนี้ท่านชมเห็นเกมอะไร ที่กำลังมาแรงอยู่ในตอนนี้นะที่มีคนนิยมเล่นกันมากที่สุดใน Roblox ซึ่งมันก็เป็น map ที่ชื่อว่า Tower Defense Skibidi Toilet นั่นเองนะ ซึ่ง map นี้ ผมบอกตรงว่าคนเล่นเยอะจริง เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเล่นเยอะขนาดไหนครับ คนเล่นเนี่ยประมาณ 1,154,000 แล้วท่านผู้ชมโอ้โหเป็น map ที่คนเล่นเยอะมากท่านผู้ชมดิเฮ้ย ไม่น่าเชื่อทำไม map นี้คนเล่นเยอะก็มีคนถามว่าทำไมพี่ถึงมาเล่นเกมนี้ล่ะทำไมพี่ไม่เล่นไปเลยล่ะ ก็ผมบอกตรงๆว่าผมไม่มีเวลามาว่างจริงนะกับเกมนี้เนาะเห็นเกมช่วงนี้มันมีกระแสเล่นเยอะมากนะ ก็ขอตามกระแสไปช่วงหนึ่งแล้วกันเพราะช่องผมเนี่ยต้องการคนมากขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งเป็นไงไปเชิญรับชมเลยครับก่อนอื่นก่อนที่ผมจะเล่นเกมนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ โอเคเนาะไปเชิญรับชมได้เลยครับผม yes go เราก็มาอยู่ในเกมที่ชื่อว่าที่เรามาอยู่ในเกมนี่แหละผมก็อ่านชื่อเนาะก็เกมนี้มันเป็นเกมคล้ายๆเหมือนเกม Tower Defense แต่ผลปรากฏว่าเราเจอคนไทยด้วยนะครับเกมนี้ มีคนไทยเล่นเยอะมากนะเป็นเกม Skibidi Toilet เวอร์ชัน Tower Defense คนเล่นเยอะจริงนะเกมนี้ มีคนไทยเล่นด้วยนะคือประเด็น สงสัยคนไทยอยากเล่นเกมแบบนี้มั้งดูทรงแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่มาเป็นคู่แข่งของเกม Tower Defense Simulator ก็ได้ คือมันแซงเกม Tower Defense ไปแล้วนะ ผมบอกเลยคนเล่นเยอะกว่าเกม Tower Defense ซะอีก โอ้โห ผมนี่สงสารเกม Tower Defense จริงๆนะ แต่เราจะทำอะไรได้นะครับ เพราะเกมนี้มันดังแล้วไง คนเล่นนะเป็นหลักแสนเลยนะ ถือว่าเยอะมาก เยอะพอๆกับไอ้เกม Pet Simulator X เลยที่แบบแม่งขึ้นตั้ง300,000ในอดีตนะ ถึงปัจจุบันไง ใช่ครับ แต่อันนี้มันยังไม่ถึงเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าคนเล่นประมาณ300,000ล่ะ ผมว่ามันน่าจะเป็นช่วงในการช่วงอัปเดตอะหรือไม่ก็อาจจะดังเหมือน Blox Fruits ก็ได้เกมนะเหมือน Blox Fruits อะ แต่ว่าผมไม่เล่นหรอกเกม Blox Fruits อะเพราะผมไม่ชอบเล่นไง มันฟาร์มยากด้วย คือผมไม่ชอบไง มาเลย อันนี้ผมเล่นหลังไมค์มาแล้วโชว์ผมก็เลยได้ตัว ไอตัวที่ชื่อว่า ไอตัวใหญ่ ไอตากล้องตัวใหญ่นะ แล้วก็ตัวอื่นอีกมากมายครับ มีตัวกล้อง3ตัว แล้วก็ไอตัวลำโพงอีกหนึ่งตัวที่แบบเป็นสายฟรีอะที่ผู้เริ่มต้นใหม่ต้องมีแน่นอน เชื่อผมเนี่ยไอตัวนี้แหละไอตัวเนี้ย แต่ตัวนี้มันกากนะผู้ชม เอาตัวที่แบบมันเทพๆหน่อยแล้วกันนะ ผมก็มาเล่นคร่าวๆกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะผมจะเล่นต่อแน่เกมนี้ เพราะผมเล่นหลังไมค์มานั่นเองครับ ซึ่งผมก็กะจะล่า UGC นะ แต่ขอมาทำเกมล่าเล่นเกมนี้บ้างนะ เพราะเกมนี้คนเล่นเยอะจริงนะ นั่นแหละครับเพราะไม่รู้ว่ากระแสมันน่าจะดีหรือเปล่านะกับเกมนี้ เกมนี้คนเล่นเยอะก็จริงนะเออเยอะมากครับชม โอเคครับ นี่คือตากล้องตัวใหญ่นะครับถือปืน M16 ด้วย โอ้โห นี่มึงเป็นทหารชาติมาเกิดปะเนี่ยก็ใช่แล้วครับท่านผมเป็นทหารแล้วครับ เออ นั่นแหละ มึงจัดการต่อไปซะ โอ้โห มึงถือปืน M16 ด้วยครับ ในการยิงมันนั่นเอง โอ้โหมีแค่ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถผ่านด่านได้ครับ แต่ถ้าเป็นด่านพวก hardcore หรือด่านยากๆรับรองว่าไอ้ตัวนี้น่าจะสู้ไม่ไหวแน่นอน เออ ก็ต้องอัปเกรดไง เดี๋ยวขออัปเกรดพี่แกก่อนอย่าเพิ่งซื้อตัวใหม่นะ เอาแค่ตัวเดียวก็เกินพอละ เพราะว่าด่านนี้มันยังกระจอกไง ถ้าเจอไอ้บอสไฟเราก็เอาตัวนี้มาสู้รัวๆเลย เพราะผมจะเปิดตัวใหม่ดูดิว่าผมเปิดตัวใหม่มาผมจะได้ตัวใหญ่หรือเปล่า อาจจะได้ตัวแร่ๆได้ท่านผู้ชม แต่ขอบอกตรงๆว่าอย่าเอาตัวกากาให้กูนะ ตัวกากานี่ผมบอกตรงว่ามันกากจริงนะ อย่างไอตัวที่ผมได้มาก็จะเป็นไอ้กล้อง แล้วก็ไอ้ผู้หญิงกล้อง แล้วก็ไอ้ตัวลำโพงไม่เกี่ยวนะ คือมันแถมมาให้เองนั่นแหละ โอเคเนาะ ผมว่าผมจะไม่ได้ตัวเค็มนะ ผมขอสาบานไว้เลยนะ ว่าผมจะไม่ได้ตัวเค็มเป็นเด็ดขาด แต่ถ้าผมได้ล่ะ กูนี่จะหัวเสียอย่างมากเลย เพราะกูฟาร์มมาตั้งนานก่อนจะเปิดได้ สุดท้ายก็ได้แต่ตัวเค็มๆ เออเจริญนะเพราะคุณไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าดวงเราจะซวยขนาดไหน เราก็สามารถฝึกฝนให้ตัวเองเราแข็งแกร่งได้ก็คือฝึกดวงเราให้แข็งแกร่งนั่นเอง โอ้โห แล้วดวงมันจะฝึกให้แข็งแกร่งได้ไงวะ What the fuck มีดิครับท่านผู้ชม เราก็ฝึกเราก็ต้องทำบุญไงทำบุญตักบาตรไง แล้วก็ต้องทำดีช่วยเหลือคนไง ถึงจะมีบุญถึงจะมีโชคลาภไง ถึงเราจะสามารถถูกหวยได้ในเองดี อย่างน้อยก็ดีกว่ามานั่งเปิดไข่กันแล้วกันนะ เหมือน Pet Simulator X อะนั่นแหละ แต่ขอให้ทุกคนถูกหวยแล้วกัน แต่กูไม่อยากเล่นหวยหรอก เล่นหวยไปโดนแดกแน่นอนเชื่อกูนะครับ ถ้าเล่นไปกูโดนแดกแน่ หวยเนี่ย แม่ผมเล่นประจำประจำเลยหวยนะก็ไม่อยากพูดหรอกนะ หวยมันถ้าทำคลิปบอกหวยใน YouTube รับรองว่าโดน YouTube ลบแน่ อันนี้ผมไม่รู้นะ ถ้าผมทำคลิปแนวหวยอะรับรองว่าผมโดนลบแน่ ผมไม่รู้นะ มันจะโดนหรือเปล่า เอ้า แล้วกูไปขายทำไมวะเนี่ย โอ้ย ไม่น่าไปขายเลยกูกดผิดขออภัยผู้ชม โอ้เพราะผมเล่นเกมนี้ครั้งแรกไงต้องเข้าใจด้วยเนาะ ผมเพิ่งมาเล่นนี่แหละ ผมก็ต้องฝึกฝนเนาะ แต่ผมก็เคยเล่นเกม Tower Defense Simulator แล้วไม่ใช่หรอวะ เออ กูน่าจะชินแล้วนี่ ใช่ไง แต่กูไม่ชินไอ้ระบบเกมนี้ไง เข้าใจไหมครับนั่นแหละ นี่ครับ พี่ตากล้องตัวใหญ่2ตัวนะครับจัดการมันเกลี้ยงเลยครับ โอ้โหเป็นเกมที่เล่นเพลินมากผมถ้าเล่นด่าน easy นะแต่ถ้าเป็นด่านยากๆเนี่ยเราบอกว่าพี่แกน่าสู้ไม่ไหวแน่นอน นะ บอกเลยไม่รู้สู้ไหวหรือเปล่านะ แต่ต้องมีตัวเทพๆหน่อยอ่ะ ต้องเก็บตังค์ไปเยอะๆแล้วก็เปิดตัวอย่าง ก็จะได้ตัวแรงนะ เกมนี้ผมว่าเค็มใช้ได้นะ ผมบอกเลยเค็มเกิน ผมบอกเลยผมนี่อยากตบมือให้คนสร้างเกมนี้จริงๆ เค็มชิบหายเหมือนเป็นญาติกับเกม Pet Simulator X ป่ะเนี่ยไอชิบหาย Pet Simulator X เนี่ยผมบอกตรงว่ามันแดกเยอะแล้วนะแล้วมาเจอเกมนี้เข้าไปโอ้โหกูสัมผัสได้ว่ากูเจอลูกศิษย์ พิกบิ๊กเกมแล้วหรอวะเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็เอาเป็นแบบอย่างแล้วก็คือหิวตังค์นี่แหละผมบอกเลยหิวตังค์ไงท่านผู้ชม แต่อย่างน้อยเกมมันก็ราคา Robux มันก็ถูกนะมันไม่ได้แพงเหมือนในเกม Pet Simulator X หรอก Pet Simulator X แม่งโคตรแพงชิบหายเวลาเปิดไข่มาโอ้แต่ละฟองแม่งล่อไปตั้ง400แม่งหรือไม่ก็เซิร์ฟ VIP แม่งล่อไปประมาณ400 Robux แล้วคิดดูดิ ผมบอกเลย ผมก็เลิกเล่นเกมมันไปแล้วเพราะผู้สร้างบิ๊กเกมมันไม่ใจดีสายฟรีไงเพราะมันไม่เคยแจก UGC หรือไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะมันแบบจะเอาแต่ตังค์อย่างเดียว ปล่อยมันไปเนาะไอคนนำหน้าอย่างมันอ่ะบิ๊กเกมผมไม่สนใจมันหรอก แต่สิ่งที่ผมสนใจคือโลกของเกม Roblox ต่อไปเนาะ อยู่ต่างใครต่างมันไปเลยไม่ต้องสนใจมันนะ โอเคต้องขออภัยด้วย กูพูดอะไรมาเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่ก็มาบ่นอีก โอเคขออภัยด้วย มา เกมนี้ผมว่ามันเหมือนลูกเล่นเหมือนเกม All Star Tower Defense นะผู้ชมมันเหมือนมากนะผู้ชมไอเกมเนี้ยคล้ายๆนะผู้ชมเหมือน All Star Tower Defense เลย เหมือนแบบให้เรามาเปิดไข่แบบเนี้ยเหมือนมากนะผู้ชมเหมือน All Star Tower Defense เลยจะบอกว่าผู้สร้างเกมนี้อาจจะเป็นผู้สร้างเหมือน All Star Tower Defense เดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ อาจจะใช่ก็ได้ผู้ชม คุณเนี่ยผู้สร้างเกมคนนี้ อย่าบอกว่าเป็นผู้สร้างเกมจากอนิเมะ จะเอาอนิเมะชื่อดังเปล่าวะหรืออนิเมะที่เอา Tower Defense มาสู้กันอ่ะอาจจะใช่ก็ได้ชม คิดเหมือนผมไหมล่ะ เหมือนชิบหาย หรือเขาอาจจะได้แรงบันดาลใจก็ได้ชมไม่แน่นะ เกม Tower Defense แม่งขุดเป็นดอกเห็ดเต็มเลย นะแต่เกมนี้แหละ เกมนี้เติบโตไปอย่างรวดเร็วแล้วชมเป็นเกมที่เติบโตเร็วมากนะ คือสามารถขายได้นะเหมือนเพจซื้อขายไปเลยเหมือนในกลุ่มนั่นแหละกลุ่ม Facebook อะ แต่ผมก็ยังไม่ขายนะเพราะผมจะเก็บตัวแรไว้ ผมก็จะขายก็ได้นะ แต่กูขอแบบ เก็บไปเรื่อยๆแล้วกัน อัปเกรดเป็นแม็กนะครับผม มากครับ ด่านนี้ แล้วก็ เอาตัวนี้วางต่อไป วางต่อไปครับ ผมเปิด auto click auto skip นะครับเพื่อให้มันไวมากขึ้นนั่นเอง ต้องมาแลกด้วยพวกศัตรูมันเร็วขึ้นเหมือนเดิมนี่แหละ ประเด็น เล่นไม่กี่แป๊บเดียวก็ผ่านแล้วนะเกมนี้ เหมือนแบบเรามีตากล้องสี่เรามีหลายคนนะรวมยิงนะโอ้โห ผมบอกว่าเกมนี้เล่นง่ายมากนะคือมันเป็นโหมด easy ไงแต่โหมดยากกูไม่ต้องพูดถึงหรอกแม่งยากจริงเพราะศัตรูมันจะอึดขึ้นไง คือผมก็ต้องเก็บตัวที่เทียบก่อนถึงจะมาเล่นแบบระดับยากเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันว่าเราจะได้ตัว แบบแรๆหรือเราจะได้ตัวเกมเรามาดูกันนะ ขอแบบให้ผ่านด่านนี้ก่อนนะ เมื่อไหร่มันจะจบสักทีเนี่ยด่านนี้ไม่เป็นไร รอไปก่อนแล้วกัน นี่โอ้โหท่านผู้ชมมีตากล้องยิงไม่กี่ทีมันก็ตายท่านผู้ชมดิเลือดตั้ง 38,000 เลยนั่นน่ะ ชนะเฉยแล้วชมโอ้โหมีแค่ไม่กี่ตัวเองก็สามารถผ่านด่านได้แล้วสุดยอดจริงๆครับ ผมบอกเลย สุดยอดจริงๆเลยผ่านเฉยครับโอเค ก็มารีวิวเกมนี้นะที่ชื่อว่า Tower Script Toy Tower Toilet Tower Defense นั่นเองครับโอ้โหแต่ชื่อไม่มีสคริปต์ Skip Toilet นะ ไม่ใช่ Skibidi นะ เขาอาจจะป้องกันลิขสิทธิ์ก็ได้ชมไม่แน่ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันว่าเราจะได้ตัวดีตัวแรหรือเราจะได้ตัวอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะ พร้อมเลยพร้อมเลยกันแล้วใช่ไหมครับ พร้อมเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะ 3 2 1 เปิด ปุ๊บ โอ้โห ได้ตัว rare ก็คือไอตัว Speaking Man นั่นเองก็คือ ไอหัวลำโพงนั่นเองครับ ตัวนี้ระดับความหายากก็ 15% นะ ก็อย่างน้อยก็ดีกว่าไอพวก 30% 30% แล้วก็ไอ 49% อย่างน้อยก็ดีกว่าไอสองอันเนี้ยไอตากล้องแหละ แต่คือถ้า คือผมถ้าได้ตัว rare อีกตัว 4%เนี่ย รับรองว่าผมน่าจะโหดแน่ครับ แต่คือไอ้ 0.1% เนี่ยไอ้นี้ได้ยากจริงนะ เป็นระดับไททันเลยนะน่ะ มันได้ยากนะ คือถ้าคุณแบบอยากได้ตัวไททันคุณก็ต้องเติม โดย Robux ประมาณ 2,499 Robux เลยนะ ถือว่ามันก็แพงอยู่นะ ผมบอกเลยถ้าหรือไม่ก็ไปซื้อจากร้านค้าตรงนี้ก็ได้เนี่ย เปิดไอ้ตรงเนี้ย คือบางอันมันก็เสีย Robux หน่อยนะ ก็ต้องยอมเนาะ อันนี้ก็สามารถส่งคลิปส่ง gift ให้เพื่อนได้นะ นั่นแหละ เกมนี้ก็ยังส่ง gift ได้นะ ซื้อมาฝากเพื่อนก็ว่าไปเนาะ แล้วก็ นี่ก็จะมีตัว TV Woman นะครับ แล้วก็ Titan Camman นะครับ มีหลายตัวมากผู้ชมดูดิ แต่ตัวนี้ต้องเสีย Robux นะ ต้องเสีย Robux แต่อันไหนถ้ากูจะซื้ออันไหนกูก็ซื้อไปเถอะนะ แต่กูไม่ซื้ออ่ะ เพราะกู เก็บ Robux ไว้ไง แต่ Robux กูไม่เหลือแล้ว กูจะซื้อได้ไงครับ ถามจริง โอเคเนาะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเจอกัน EP ที่ 2 นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ไปแล้วครับสำหรับผม บ๊ายบาย
Fight, 'cause you are the real beauty of human rights.